ไมค์ Boya ตัดเสียงรบกวนได้ดีจริงหรือวันนี้มาดูกัน วันนี้เราก็จะใช้ไมค์ Boya ตัวนี้มันจะเป็นของ Android ใช้กับ กล้องมือถือที่ใช้จะเป็น vivo วี ยี่สิบสาม แล้วก็ไมค์ Boya ตัวนี้ที่เลือกใช้มาก็จะเป็น วี สิบ เป็นหัว Type C แบบนี้ ช่องเสียบด้านล่างจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้ไมโครโฟนกันว่าสามารถตัดเสียงได้ดีจริงหรือเปล่า ตอนนี้ด้านหลังก็จะเป็นที่อยู่ที่ติดถนนแล้วก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปมา ซึ่งก็ดังพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อสัญญาณมือถือก่อน อ่ะอันนี้เราเปิดไมโครโฟนเรียบร้อยแล้ว ไมค์โหมดปกติจะขึ้นไฟสีน้ำเงินแบบนี้ อันนี้ยังไม่ใช่โหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่ายังได้ยินเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาอยู่หรือเปล่า อ่า เพื่อนๆลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแล้ว การเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนก็จะกดปุ่มสีฟ้าหนึ่งครั้ง เพื่อให้ไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะคะว่าเสียงรอบข้างยังได้ยินอยู่ไหม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้รถผ่านไปมานะคะ แล้วเพื่อนๆลองฟังเสียงดู อ่า อันนี้มีรถมอเตอร์ไซค์หลายคันเลยวิ่งผ่านไปมานะคะ เพื่อนๆลองดูนะว่ายังได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์อยู่หรือเปล่า แล้วก็มีรถยนต์อีกหนึ่งคันวิ่งผ่านไปมานะคะ เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะคะ ว่าไมค์ตัวนี้ตัดเสียงได้ดีจริงหรือเปล่า แล้วก็ตัวไมโครโฟนตัวนี้สามารถใช้ได้ยาวนานกี่ชั่วโมง ไมโครโฟน Boya ตัวนี้สามารถใช้ได้ยาวนานมากถึง เก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว เดี๋ยวจะลองเอ่อให้ดูว่ามันสามารถพูดได้ระยะไกลมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปไกลๆตัวกล้อง อันนี้ก็จะห่างจากตัวกล้องเนี่ยน่าจะประมาณ ห้า เมตร โดยประมาณเพื่อนๆยังได้ยินเสียงจากไมโครโฟน Boya ตัวนี้อยู่ไหมคะ อ่าลองฟังดูนะคะอ่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน Boya ที่ตัดเสียงรบกวนเรียบร้อย